ชีวิตเป็นทำบุญนะครับสาธุสวัสดีครับ เช้าเช้าอันนี้กำลังไปวัดพระแก้วกาไส้ครับ
สวัสดีค่ะ
ทำบุญเยอะมาก เยอะจริงๆ
ไม่ใช
เยอะม่าก
ไม่ใช่
ชีวิต
แม่
อืม
ช่วงต้นปีด้วยใช่ว่า
อ่า
อันนี้คลิปนี้เป็น ออฟฟิศอะค่ะหยุดประจำปีแล้วก็พาทั้งออฟฟิศเนี่ยมาไหว้พระอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะไปตั้งหลายที่ก็เริ่มจากพระเขี้ยวแก้วแล้วก็มีพระแก้วมรกต แล้วก็จะมีวัดรอบๆอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะรวมกันประมาณ 4-5 วัดอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็จบด้วยกินหมูกระทะอะไรอย่างนี้
โอ้แล้วก็ผมก็ใส่สร้อย อันนี้มีดนะมีด
นี่ของหลวงพ่อวิชัยเอาไว้กันสิ่งที่ไม่ดีกันของอะไรเงี้ย
สิ่งที่ไม่ดีตัดออกเหรอ
นั่นแหละ
เออ
นานๆพี่แดจะใส่โอ้
อืม
อันนี้จะดอกไม้ชุดใหญ่อยู่ไม้สวยเหมือนเดิม
อ๋อเหรออ๋อ
จัดชุดใหญ่เดี๋ยวให้พี่แดถ่ายให้ดู
สีม่วง
ถ้าเป็นคุณแม่มาน่าจะชมพูแหละมั้งไม่รู้
อ่ะชมพูเหรอแม่ชอบชมพู เนี่ยสีม่วงนั่นก็สวยนะ
ดอกไม้นะดอกไม้ เดี๋ยวลองดูว่าสีอะไร
โอเคม่วงม่วง รอบที่ห้า ใส่รอบที่10 11เหรอ10 10 10
สิบ
10มาเยอะมาก
ไว้ โอ้
เดี๋ยวตอนนี้เวลา
มาเป็นเพื่อนแม่ไง
แม่ประมาณ25แล้ว ตอนนี้ก็ช่วงเวลาประมาณ8:15นะครับนี่เปิดกี่โมงอ่ะ
จะมี 7 โมงค่ะ
มา7 โมงก็ดี
แต่รถติดอ่ะตอนเช้าอ่ะมาตอนเย็นดีสุดค่ะสบาย
ตอนเย็นดีที่สุดประมาณ
ตอนเย็นดีสุด
6 โมงเย็น1 ทุ่มนะ
แต่ประตูเขาปิด2
ดี
ทุ่ม
อ๋อ
ก็
แม่อยู่ที่ไหนอ่ะ
น่าจะนั่งสมาธิอยู่
อ๋อเหรออ๋อโอเคเดี๋ยวไปดูอ๋ออยู่นู่นอยู่นู่น เจอแล้ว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 
อ๋อเราเห็นแล้วเหรอ ทำไมตาดีจังอ่ะ
เอาตั้งนานไม่เห็น
ผู้มีอันจะกิน
ผู้มี
อันจะกิน
อันจะกิน
แห่งประเทศสยาม
แปลว่าอะไร
ผู้มีอันจะกินไม่รู้ อันจะกิน
ไม่รู้
แปลว่ารวย
ยาก อ๋อ
แปลว่ารวย
แต่หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ
ใช่ไหม อ๋อยังรวยอ๋อ
แปลว่าอยากจะกินอะไรก็ได้กินรวยมาก
อ๋ออ๋อ
ไม่เพราะว่าคุณลุงกินไม่ได้
อ๋อ ช้ามาช้ามาช้าเร็วเร็ว <laughs>
เย่หน่อยหนึ่งสองสาม
คือ
หนึ่งสองสามพนมมือรูปหนึ่ง หนึ่งสองสามโอเคขอบคุณค่ะ
ก็จะเดี๋ยวจะน่าจะย้ายไปที่วัดพระแก้วโตครับ กำลังขึ้นไปนะครับ นี่ ต้องเข้าอุโมงค์ด้วย ข้ามถนนไป เอ้ยที่นี่อุโมงค์ใหญ่นะครับผมไม่เคยเห็นเลยสถานที่เป็นยังไงมีอะไร ที่ไปมาอยู่เรามีเลยเนี่ยไทย ไม่มีใครมาเลยแต่ว่ามันกี่ปีแล้วเขาไม่บอกนะครับแล้วก็วัดโพโอ้ย นานแล้วมั้ง ใช่ นักท่องเที่ยวเยอะมากเลย เยอะมาก โอ้โห คนเยอะมากเยอะมาก ไกลสาย อืม
พี่หลังพี่หลังรอตรงนี้นะ ไอ้ต่างชาติขอโทษ
ต่างชาติต่างชาติต้องซื้อนะ
พาสปอร์ตนะคะบัตรประชาชนนะคะเตรียมให้พร้อมค่ะ เฉพาะต่างประเทศต่างชาตินะ คนไทยไม่ต้องเตรียมบัตรประชาชนนะ ครบยังได้ยัง
ยังครับ
อ้าว ครบแล้วนะครบนะได้แล้วนะอ่ะ
เช้านี้นะครับต่างชาติเยอะมาก นักท่องเที่ยวแบบ โอ้โหสวยนะครับ อันนี้ชอบมาก โอ้โหคนเยอะสุดๆเลยดูสิครับดูสิครับ โอ้จัดตรงไหมนะคะ สวยมาก น่ามาชมอีกแล้ว มาแล้วนี่ คน อย่างคนไทยเดินไปเดินมาบอกว่าชอบมากเลยสวยมากสวยมากทุกคนบอกว่า
แค่ถือไปก็ได้
อันนี้เอามาก่อน ถือดอกไม้ได้ไหม ทางหน่อยนะคะขอทางหน่อย
โอ้ยนักเรียนเยอะ เยอะมาก คนเยอะมาก ถวายถวาย ขอบคุณครับ
เดินตามมา
ฝรั่งชอบ
Anyone in better to take this one. Inside is like the sweet soya bean and outside jelly.
How am I going to get it though? I don't want to mess it up.
คนเยอะสุดๆนะครับสุดๆเลย <laughs> วันนี้ก็ที่เห็นหลายครั้งแล้วแต่ว่าวันนี้คือว่าจัด ถึงไม้จัดสุดๆเลยนะครับคุณแม่สาย จัดให้กับ พนักงานบริษัทนะครับเขาก็จะอธิษฐานด้วยจะพามาให้ดู นะครับดีมากครับดีมาก เดี๋ยวผมก็จะกลับทำงานแล้วครับแต่ว่าทีนี้ก็จะไปทำบุญต่ออีกสองที่สามที่แล้วก็จะถึงเย็นๆทานข้าวด้วยนะครับ เป็นยังไงบ้าง
ร้อนอ่ะ
ร้อนจัดงานดีมากนะครับตึกไม้สวยมาก
โอ
เออ้ อ่า
เหนื่อยมากเลยไม่ไหว
เดี๋ยวต้องไปเนาะต้องไปนะผมกลับแล้วนะครับ
กินข้าวก่อน
ไม่กินข้าวกลับแล้วไปทำงาน
จะงั้นเอานี้ไปเลย
เออ
เอาไปกิน
ฮะ
เอาข้าวไปกิน
ไม่เอาไม่เอาซื้อกิน
เว้ย
ได้เลยครับ
พระแม่ชะออด เอาโมเร็วๆมัวแต่
20 21 22
ไหม
24ไม่ได้เอากลับบ้านนะหยอด
หยอดเข้าบาทนะจ๊ะ
23 25 27ไปหยอด
หยอด สวัสดีค่ะ ทำดีต้องมี record เป็นหลักฐานไว้หน่อย
ปลามานะคะปลามานะคะ
นี่เกาะเขานะเนี่ยเราอ่ะ ค่ะ น่ะ ชำระหนี้สงฆ์ เคยมาเปล่าวันนี้
ไม่เคยครั้งแรกค่ะ
เคยค่ะ
แถวนี้เคยมากี่วัดบ้างที่ไปมา
เคยมาแค่วัดพระแก้ว
ยังไม่เคยเลยครั้งแรก
ครั้งแรกหมดเลยตายแล้วเป็นคนไทยมากี่ปีฮะ วัดไหนบ้าง
มาทุกทีเลยค่ะ วัดโพสนามหลวงวัดพระเขี้ยวแก้ว แล้วก็วัดพระแก้ว แล้วก็วัดภูเขาทองก็เคยไปค่ะ
เอ้ยสี่คนพุทธ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น
ค่ะ
เฮ้ยสุดยอดสุดยอด
ยาเทมิ
ยาเทมิ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภะคะวา
ภะคะวา
อิมัสสะ
อิมัส
เจติยะ
เจติยะ
พันธนะ
วัฏสะ
ทานัสสะ
ทานัสสะ
อานิสังโส อัม